ไอ้ก็ได้ตัดจังไรบัดนี้ก็ได้ มาหาตากล้องครับครับเอา เสียเจ้านะครับมื้อนี้มาเป็นตากล้องให้ตำบักพริกครับ ตำบักหุ่งใส่พริก50เม็ดครับมื้อนี้แต่มาเบิ่งไกลๆด้วย มาพี่มาพี่มาเบิ่งพี่ นะครับ ตำบักพริก50เม็ดนะครับใส่กระเทียมครับอันนี้นะครับก็ นะครับสูตร เสียแบงค์นี่สิบ่คือผู้ใดนะครับก็สิปรุงก่อนนะครับจังสิ ใส่ตอนบักหุ่งนะครับสูตรนี้ครับมัน ปลาแดกครับ นะครับตอนเน้นๆครับ ปลาแดกใส่ตอนไหลปลาแดกย้ำเค็ม ปลาแดกแท้ครับปลาแดกแท้ <coughs> โอ้ละสมเขียวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ อีกก่อน แล้วก็บักนาวนะครับบัดนี้ นะครับก็บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วบัดนี้ก็ โดนพ่อเทื่อนะครับอันนี้ก็เฮ็ดคลิปตำบักหุ่งนะครับมากะ ช่องห้วยเนียมอินดี้ก็อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวนี้ฮอด100ติดตามแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ ทุกการรับชมนะครับก็ ขอ กะ บ่หลายครับขอ ให้100พ่อครับ100ซับเดี๋ยวก็ขอไปเรื่อยๆนะครับก็เฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้พอนะครับก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ครับ อยากให้อยากหน้าครับ นี่ครับสูตรนี้ <coughs> นะครับโอ้ ตำบักหุ่งครับใส่ ใส่ขนมเนี่ยครับใส่ขนมเส้นน้ำครับมื้อนี้ ครับ อันนี้ น้ำกระเทียมนะครับน้ำมันหวานหวานนะครับก็สิใส่ แล้วก็ ผงชูรส เป็นสูตรนะครับเป็นสูตร บ่าวอินดี้นะครับโอ้ ฮ้อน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  คือหมอพัดลมมาเปิดนะครับ กะเสี่ยกอรี่ช่วงนี้ก็ยากภารกิจคือเก่าแหละพี่น้องช่วงนี้บ่ได้อยู่บ้านนะครับ เสี่ยกอรี่ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเสี่ยกอรี่ว่าเราเฮ็ดหยังอยู่นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ก็ เพราะว่าบ่ได้พ้อกันช่วงนี้มันแยกกัน บ่ได้อยู่ร่วมกันจักเทื่อช่วงนี้
นัว
นัวว่าซั่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ หาน้ำตาลก่อน โอ้
ยายนนท์มาซิมตำบักหุ่งเผ็ดน้ำเขายายนนท์ เอาเนี่ยอ่ะ หลังมาให้
อืม
เอาบอกว่าแบบโคก
ครับ
ครับพี่น้อง
นะครับเก็บตัวก่อนเด้อบัดนี้ โอ้ตอนมะฮุงครับขั้นตอนต่อไปตอนมะฮุง
กระโดดเซลหุ้มพิเศษแบบ
ที่เด็ดที่เด็ด วันนั้นเฮ็ดคือเขาบ่ได้ครับ
ต้องเอาพัดลมมาเปิด
โอ้เอาลงพื้นครับเอาลงพื้นลงพื้นให้เรา เบิ่งไกลๆเข้าไปดิเอาเห็น ขอบคุณFC นะครับช่องเนียมอินดีนะครับช่วงนี้ก็ขออภัยหลายครับเพราะว่าบ่ได้ลงคลิป ช่วงนี้บ่ค่อยได้พ้อกันนะครับช่วงนี้ก็ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งให้เบิ่งนะครับมื้อนี้
น้ำลายแตก
นะครับชิมดูเชฟเจ้า ชิมดู <laughs> เดี๋ยวครับขออนุญาตวิธีอินดี้ชิมแบบอินดี้นะครับ
เข้มเข้ม
บ่ถากกล้องเลย
เอาเลยครับเอาเลย
อื
ครับพี่น้องเดี๋ยว ฉากนี้ลืมบ่ได้ฉากนี้ ขนมเสร็จครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ
ปุ๊กเยอะ
เดี๋ยวนี่นะครับตามเสร็จแล้วเดี๋ยว
เบิ่งน้องเฮียนยายน่ะดูเฮียนยายขวัญน้องมีบ่
ตัดคลิป ตอนไปเบิ้ง ขึ้นโต๊ะเลยครับ ครับมื้อนี้ มาแล้วครับทำแล้ว เขาเอิ้นว่าผักยังก่อนดีไหม
เอาผ้าใหญ่
ผักพายไงนะครับมื้อนี้
ผ้ากันจองก็ได้
ผักขั้นจองครับผักพายไงมื้อนี้ครับ นะครับตำเผ็ดๆนะครับเห็นบ่เห็นบ่ โอ้เห็นบ่ เห็นเอานี่แหละครับขนมเส้นนะครับมื้อนี้ ได้ขนมเส้นมาครับ กินครับเสียเจ้าครับมื้อนี้ นะครับลุยกันเลย แซ่บๆครับมื้อนี้ ซ่องหัวเนียมอินดี้ตำหุ่งให้สู้เบิง พริก50เม็ดประสันเพิ่นว่า นะครับ พริก50เม็ดครับเสียเจ้า
ไปตัก อืม พี่น้อง เอากล้องแห้งเลยวะ
ครับเสียเจ้า
อืม
ซ่องหัวเนียมอินดี้ครับ ยอดสุดยอด เสียเกาหลีบุยูครับมื้อนี้ ได้เสียเจ้ามาเป็นตากล้องให้ครับมื้อนี้ พริก50เม็ด บรรยากาศกับฝนสิตกแล้วครับมื้อนี้ แซ่บๆขออนุญาตเอามือนะครับยังว่าอินดี้
คำปม
คำปมๆคำยังไงคำโอะโอะ
อืม
ว่า สุดยอดครับ หักกล้องขึ้นเลยนะเสีย มันบ่เห็นหน้า หักกันหน้ากล้องขึ้นมา อย่างนั้น ครับขออภัยนะครับกล้องมันบ่ได้ตำแหน่งอย่างนี้ขออภัยครับ โอเคครับ ครับ พริกแดงๆครับพี่น้อง กับผักพายไง หมักมะละ ขี้นกมันเกิดบ่ทันครับกินบ่แล้ว อยู่บ้านผู้ขากับปลูกไว้อยู่ ครับกับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับช่องห้วยเนียมอินดี้ เพราะว่าบ่เคยเฮ็ดคลิปแนวนี้คือเฮ็ดคลิปแนวกิน กะ คอมเมนต์ได้นะครับกะอยากให้แก้ไขตรงใดเฮ็ดคลิปหยัง ห่างหายไปโดน เจ้าตัวว่าจะมากินน้ำบ่ทันมาอยู่ครับเจ้าตัว ไปล่องรถว่าซั่น
อืม
สุดยอดครับ บอกคำเดียวว่าสุดยอด มีไอดอลนะครับผมในการกินเฮ็ดคลิปการกินไอดอลคือครับบ่าวเฒ่าครับขอบคุณหลายๆครับ FC บ่าวเฒ่านะครับแล้วก็ อิดซำนานนะครับไออิด สุดยอดเลยครับ เราจะมักเฮ็ดแนวกิน ครับอีสานนะครับตำบักหุ่งตำหยัง โอ้เห็นแล้วน้ำลายแตกครับนะเขาได้ เฮ็ดคลิปคือเพิ่นนะครับก็ อย่าลืมติดตาม วันนี้เป็นดีขอครับ เบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เบิ่งแล้ว กดติดตามนำนะครับ อยากเฮ็ด ช่อง YouTube แต่มื้อนี้ก็สิได้กล้องดีจักหน่อยแหน่มื้อนี้เป็นพิเศษได้กล้องเสียเจ้าครับ มาเฮ็ด เป็นจั่งใด รสชาติ
สุดยอด
สุดยอดหลาย
เราก็บ่ได้กินอย่างเดียว
บอกก็บ่ได้เผ็ด <laughs> เผ็ดครับ บ่ เข้าท่าครับเข้าท่า จวดหลายพี่น้อง น้ำปลาแดกอยู่พี่
อืม หลากหลาย
เอาน้ำโคกป่ะ เนาะ
มีอยู่
ไม่ซื้อละ เงิน ก็นะ
เอาไว้ก่อน อืม ไม่เห็น
บาง แซ่บไปเลยครับพี่น้อง เทิงเผ็ดเทิงเค็ม
มื้อหน้า ไปตำอยู่ทุ่งนาดีกว่า
เมื่อเจ้าบรรยากาศเสียเจ้าว่าตำนี้ไปเฮ็ดอยู่หน้าว่าซั่น
เดี๋ยว
เอาอุปกรณ์เฮ็ดอยู่หน้า
ได้ ลาบไก่อยู่ทุ่งนา
ลาบไก่ว่าซั่นจักไก่ไผเด้อมันก็เบิ่งเอาเด้อไก่บ่ได้เกี่ยว
ไก่ไฟหายกับผู้นั้น อุ้ย
สุดยอด
อืม
ครับขนมเส้นซาวใส่ครับน้ำปลาแดก โอ้ สุดยอดสุดยอด น้ำปลาแดกองลงองลงเลยครับพี่น้อง ตรงนี้ที่บ่ได้พ้อก็ โอ้ขออภัยหลายครับเด้อ ถามหลายว่าบ่ได้ลงช่องบ่เซาเฮ็ดแล้วบ่ซั่น ทันได้เซาครับมัน บ่ว่างอีหลีครับเฮ็ดงานนำยางนำไร่ครับน้ำมัน ยากครับช่วงนี้ขออภัยหลายๆแต่มื้อนี้ก็มีลาเสี่ยเจ้ามากินตำบักหุ่งนำก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเฮ็ด50พริก50เม็ดว่าซั่น พวกแม่ ไม่เท่า
บ่เป็นหยังเนาะตัดออกเอาก็ได้ <laughs> ถ้าไม่เฒ่าบ่เบิ่งช่องนี้
เสียเจ้ายักแซ่บบ่แซ่บ บ่ปากบ่เว้าเลย <laughs> เผ็ด
แซ่บครับ
มันแซ่บขนมเส้นตัว
อืม
นะครับเสียฟุก มา นะครับแต่เสียฟุก
แต่แซ่บว่ะ
อืม
เสียฟุกเพิ่งมาจากบ้านครับ ทีมงานตรงนี้หาตัวยากครับช่วงนี้ตัวได้ร่วมตัวกันได้ ทำยังไงอยู่ สุดยอด
อืม เต็ม
ยังว่าทั้งเก็บทั้งเบ็ดพี่น้องเอ้ย
อืม
เหลือ ยิ้ม
กินข้าวแล้ว
มาเข้ากล้อง เดี๋ยวพวกมันจีอาย เขาโดนเมื่อไหร่แล้วครับ
ไม่บอกมันซึมโคกอะ
โป๊ะ ขึ้นโคกนะ ความยางหาบาทเงินอยู่หลังตู้
ใช่
เงินอยู่หลังตู้น้ำโคกขวดไง
ใช่ยังนาทีเลย
10แล้วเอาจาก20พอ ตอนนั้นท้ายตอนนั้นก็ตอนต่ำก็หา
เอา ประมาณสัก10 กว่านาทีพอละ
ตอนไงได้บ่
ไปตัดออกครับ
ไอ้พวกตัดงงอะไรแหละ
เบิ่งตอนมะฮุง
เยี่ยมโหดบ่กินหรอก
ตอนมะฮุงครับพี่น้อง
แล้วมีสุก
นี่
เค็มเผ็ด
อืม
เบิ่งด้วยสีแหละโอ้ มันเค็มมันเผ็ด
เต้าขนมเสียนครับพี่น้องโอ้
โอ้ย คำโตๆมโหฬาร
แสบท้องครับหมอ
โอ้ พริก50 เม็ด เมื่อป่าว่า โอ้สุดยอดครับพี่น้องเผ็ดเผ็ดเผ็ด สิย่อมละเลยนี่สิถอยละ
งั้นพี่ขาเม็ดบ่เนาะ
นี่ครับ มีดอกพริกด้วยครับเนี่ย
แม่นพี่หาเม็ดเลยแบบ พริกหาซิหาไม่ได้ หรือว่าหา
โอ้ เสี่ยเจ้าถอยแล้วครับพี่น้อง บ่ไหวแล้ว เสี่ยเจ้าถอยแล้ว
เออ แสบท้องพี่น้อง
แดงกับเหลือง โอ้ เผ็ด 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 เป็นไง
แซ่บ
ถ้าแต่น้ำโค้กเดี๋ยวนี้
เซาก็บ่ได้พี่น้อง
ได้สุดว่ะ เผ็ด น้ำตาไหล น้ำตาไหล ผักยัง ใบตอง แม่ผูก ย่านเผ็ดบ่ เลยบ่มา
โอ้ พอแล้วพี่น้อง บ่ไหวอีก เผ็ดครับ โอ้ บ่ไหว บ่ไหว นี่ครับ เอาพริกให้เบิ่ง นะครับ บ่ไหวอีหลีนะครับ อย่าลืมติดตาม โอ้ เผ็ด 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 ช่องห้วยเนียมอินดี้นะครับ กะนะครับ เสี่ยฟุกกับเสี่ยเจ้า ช่องห้วยเนียมอินดี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ กะมื้อนี้กะพอแล้ว <coughs> อู้ เอา จะคำ จะคำ
น้ำตาเด้อ
จะคำดู
น้ำตาไหลเด้อ
คำโอโอ
น้ำตาไหลเด้อ น้ำตาไหลเด้อ น้ำตาไหลเด้อ
สุดยอดครับ สุดยอด ไป บ๊ายบายครับ สุดยอด สุดยอด